ก่อนนะครับ
ขอสงวนเอาไว้ก่อนนะฮะถ้าออกมาสมมติว่าท่านเลขาออกมาปรากฏว่าไม่ใช่ท่านหัวหน้าพรรคหัวหน้าพรรคจะไม่ไม่น้อยใจเหรอฮะ
ครับ ในอดีตที่ผ่านมานี่ก็ไม่ใช่หัวหน้าพรรคอยู่แล้ว
อ๋อ
ที่ผ่านมาก็ไม่ใช่นะครับ
ครับสมัยคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อก็จะเป็นคนที่พรรคมองว่ามีความเหมาะสม
ครั้งสุดท้ายนี่คุณ ท่านวิโรจน์เปาอินเป็นหัวหน้าพรรคแต่แคนดิเดตก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ อืมอืมอืม
ไม่ได้เกี่ยวกับพรรคเลย
ครับ
นะครับ
ครับอืม
เพราะนั้นเนี่ยถ้าพรรคเพื่อไทยเปิดตัวแคนดิเดตนายกขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
โพลไม่ใช่เป็นอย่างนี้แน่นอน
อืมแต่ฮือฮาไหมถ้าเกิดว่าเปิดตัว
คือฮาคือถูกใจด้วย
ฮือฮาแน่นอน ครับ
คนนี่จะร้องว่าใช่เลย
อ๋อเหรอฮะโอ้ตบตบเข่าฉาดเลยบอกว่านี่ใช่เลย
ครับ ใช่เลยครับนี่แหละคนที่
อ๋อ ครับ
คนทั้งประเทศคอยความหวังอยู่
อืมแล้วมั่นใจไหมครับเจอบัตรเลือกตั้งสองใบซึ่งคนวงนอกบอกว่าอันนี้เข้าทางเพื่อไทยเลยมันจะ
มั่นใจครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กับท่านเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับคุณประเสริฐจันทระรวงทองนะครับสวัสดีครับท่านเลขาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้เพื่อไทยมีข่าวคราวที่เป็นประเด็นปรากฏบนหน้าสื่อในหลายข่าว
ครับ
ข่าวหนึ่งซึ่งสร้างความสนใจกับประชาชนโดยทั่วไปก็คือเรื่องมาตรการในการจัดการกับสสของพรรคที่ไม่ลงมติโหวตในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาคือโหวตสวนมติของพรรคซึ่งก็จะมีการพิจารณาโทษในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ ครับ
ครับครับ
ผลออกมานี่ มันจะยากมันจะง่ายแค่ไหนยังไงครับท่านเลขา
เรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับ สมาชิกพรรคกับคณะกรรมการบริหารพรรค
ครับอืม
ที่จะต้องมีการประชุมร่วมกัน
ครับ
แล้วก็ใช้เสียงถึงสามในสี่เลยนะ
สามในสี่
ครับ
ระหว่างกรรมการบริหารพรรคกับสมาชิกพรรคหรือสสครับ
สส สสต้องเป็นสสเท่านั้น
ส สสของพรรคกับกรรมการบริหารพรรคใช้เสียงสามในสี่
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่ามีมติเห็นชอบตามที่คณะกรรมการจริยธรรมเนี่ยสรุปออกมา
ครับ
ก็คือทั้งสองคนก็คือคุณก้อยพรพิมล
ครับ
กับคุณสรัญวุฒิสรัญจิตเนี่ยก็ยังมีเวลาในการที่จะหาพรรคการเมืองสกัดภายในสามสิบวันใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อืมแล้วมันมีผลต่อเพื่อไทยในแง่ของภาพลักษณ์บอกว่าเอ๊ะสสเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูญเปิดช่องทางสำหรับเอกสิทธิ์การลงมติ
คือ ในเรื่องนี้เนี่ยในเรื่องเรื่อง ที่มีการกล่าวอ้างเรื่องรัฐธรรมนูญว่าคุ้มครองสิทธิสสเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วต้องเรียนว่าการคุ้มครองเนี่ยเป็นการคุ้มครองที่ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิที่การไม่ให้สสเนี่ยถูกฟ้องร้อง ในการที่จะไปพูดพาดพิงถึงบุคคลอื่นเวลาอภิปรายในสภาอะไรต่างๆนะครับหลักๆจะเป็นอย่างนั้นซึ่งเป็นคนละประเด็นกับกรณีที่
ครับ
ฝ่าฝืนตาม ข้อบังคับพรรคมติพรรคหรือมาตรฐานจริยธรรมของพรรคเนี่ย
ครับ อืม
นะครับเพราะนั้นเรื่องนี้เราให้ชี้แจงให้สมาชิกเข้าใจแล้ว
ครับ
นะครับ
คนละกรณีใช่ไหมครับไม่ได้เกี่ยวเนื่องกัน
คนละกรณีครับ ครับ
แต่ก็มีข่าวเล็ดลอดออกมาเหมือนกันว่าจะมีนักการเมืองหรือมีบางส่วนเนี่ยไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีการพิจารณายุบพรรคเพื่อไทย
ครับก็ก็ได้ฟังมาอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่บางแต่แต่กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย เราได้คิดดูแล้วว่า นอกจากจะเป็นเรื่องเรื่องมติพรรคแล้วเนี่ยนอกจากนั้นยังมีเรื่องของการที่จะฝ่าฝืนอุดมการณ์ของพรรคด้วย
ครับ อืมฝ่าฝืนอุดมการณ์ของพรรคด้วยอันนี้ก็จะเป็นเหตุผล
อย่างเช่นมามาวิพากษ์วิจารณ์ให้พรรคเกิดความเสียหาย
ครับ
ในเรื่องต่างๆเนี่ย
อืมก็จะเป็นปัจจัยที่นำมาประกอบในการพิจารณาในการที่จะขับสสเหล่านี้ออกไปด้วยคนอื่นเป็นไงครับท่านก็แค่ว่ากล่าวตักเตือน
ครับ คนอื่นเนี่ยเราได้เราได้แจ้งไป
ครับ
นะครับทำภาคทัน
ทำภาคทัน
บอกว่าถ้ามีการปฏิบัติ ที่ไม่ตรงตามมติพรรคหรือฝ่าฝืนจริยธรรมของพรรคเองเนี่ย
อืม
เราก็จะพิจารณาโทษให้หนักขึ้น
ครับอืมก็คือยังให้โอกาสอยู่พูดง่ายๆยังให้โอกาสอยู่นะในการที่จะต้องปฏิบัติตัวก็กลับตัวกลับใจให้ใหม่ปฏิบัติตามมติของพรรคในฐานะที่เป็นสสซึ่งเป็นสมาชิกของพรรคการเมือง
นะครับ ยังให้โอกาสอยู่ ครับ ครับ ครับ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดระเบียบคนภายในพรรคไหมครับท่านเลขา
ก็ก็พรรคต้องมีหลักในการบริหาร
ครับ
ถ้าไม่งั้นเนี่ย ถ้าไม่มีหลักอย่างนี้แล้วเนี่ย พรรคจะดำรงความเป็นอยู่ลำบากนะเพราะพรรคนี่เป็นองค์คาพยพที่ใหญ่
อืมอืม ครับ
มีบุคลากรมากแล้วก็จำเป็นต้องได้รับความเชื่อถือ
อืมเพราะฉะนั้นต้องมีกฎกติการะเบียบที่ทุกคนต้องปฏิบัติร่วมกัน
ต้องมีกฎกติกา ต้องปฏิบัติตาม
ดูเหมือนว่าแนวทางนี้เนี่ยทางหัวหน้าพรรคก็คือคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์เนี่ย ก็ดูจะให้ความสำคัญมากในเรื่องของการ คล้ายๆกับคัดกรองคนของพรรคเพื่อไทยในช่วงสถานการณ์ที่นับถอยหลังเข้าสู่การเลือกตั้ง
วันนี้ประชาชนเขาเฝ้ามองเราด้วย
ครับ
บอกว่าเอ๊ะพรรคเพื่อไทยเอาจริงหรือเปล่า
อืม
นะครับบอกว่า
ครับ
หาว่าเป็นการเล่นละครหรือเปล่า
อ่า
บอกไม่ได้อันนี้อันนี้เราเราทำจริง
ครับ
นะครับ
อันนี้ของจริงนะครับ
ของจริงครับ
ไม่ได้มีละครละครไม่ได้เล่นตาม ตามบทบาทที่ควรจะเป็น
ครับ
อืมคือเอาจริง
เอาจริงฮะ
เอาจริงเป็นการเตรียมเตรียมพร้อมสำหรับการถอยหลังเข้าสู่การเลือกตั้งนะครับในแง่ของการคัดกรองคนเพราะว่าเพื่อไทยเองในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ถูกถูกมองเหมือนกันว่าสสบางส่วนเนี่ยเป็นสสของพรรคแต่โหวตสวนมาโดยตลอดแล้วก็พรรคก็ไม่เคยทำอะไร
ใช่
อืม
เพราะนั้นเนี่ยในเรื่องจะมองอย่างนั้นก็ได้ก็เป็นการเอาเป็นการ
ครับ
รองรับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ครับ
พรรคต้องมีระเบียบกฎเกณฑ์ทุกคนต้องอยู่ในในวินัยของพรรค
อืมครับ
ไม่ใช่ว่าใครอยากทำอะไรก็ได้
ตอน ครับตอนนี้พรรคพร้อมแค่ไหนสำหรับการนับถอยหลังเข้าสู่การเลือกตั้ง
ก็มีความพร้อมนะไม่ว่าจะเป็นผู้สมัคร
อืม ครับ
ซึ่งเราเตรียมทั้งสี่ร้อยเขตเลย
อืมครั้งนี้ส่งส่งครบนะสี่ร้อยเขต
ครั้งนี้ ส่งครบสี่ร้อยเขตไม่มีใบแบงค์ย่อย
ครับ อืม
ไม่มีพรรค อื่นไม่มีอะไรที่ที่อะไรต่างๆนะครับ
ครับ ไม่มีแตกแตกแบงค์พันอย่างที่ถูกกล่าวหากัน
ไม่มีแตกใบแตกใบพันธุ์
อ่าครับ
แล้วก็เป็นพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวเลย
ครับอืมไม่มีการแบ่งพื้นที่กับพรรคการเมืองที่จะตั้งคู่ขนานเหมือนกับครั้งที่แล้วไม่มี
ไม่มีไม่มี
ครับ อืมเพราะฉะนั้นเพื่อไทยตอนนี้ก็เตรียมพร้อมเต็มที่
ความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนที่มีต่อพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
เชื่อว่าพรรคเนี่ย เมื่อประกาศนโยบายออกไปแล้ว สามารถทำได้จริง
อืม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ยังเชื่อมั่นว่าจะสามารถมาแก้ไขปัญหาของประเทศได้ถ้าได้มีโอกาสเป็นรัฐบาล
ครับ อืม
อีกอย่างหนึ่งที่โพลพรรคดีเพราะสสเราลงพื้นที่
ครับ
เรามีสสเขตหนึ่งร้อยสามสิบสี่ท่านเนี่ยแต่ละ คนลงพื้นที่ตลอดเวลาก็ทำให้คะแนนนิยมในตัวพรรคสูงขึ้น
ครับ
ส่วนในเรื่องของคะแนนนิยมที่ตัวบุคคล พรรคยังไม่ได้เปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่
อืม ครับ
โพลจะไม่ใช่เป็นอย่างนี้ผมรับรอง
อืมเพราะว่าที่ผ่านมาทางเพื่อไทยยังไม่ได้ประกาศนะครับว่าตกลงจะส่งใครเป็นแคนดิเดตนายกไม่ใช่หัวหน้าพรรคเหรอฮะหรือว่าจะเป็นใครฮะ
ก็ เรามีแล้ว
มีแล้ว
แต่เรายังไม่เปิดตัว
ครับ
ครับ
อืมตอนนี้มีอยู่ในใจแล้วเลือกกันแล้วเหรอฮะ
มีอยู่ในใจ มีแล้วครับมีแล้ว
ครับ เป็นเป็นคนในพรรคหรือเป็นคนข้างนอกพอจะแง้มๆได้ไหม
เพราะ เมื่อยังยัง <laughs> ขอขอสงวนก่อนนะครับ
อ่าขอสงวนเอาไว้ก่อนนะฮะ
ครับ
ถ้าออกมาสมมติว่าท่านเลขาออกมาปรากฏว่าไม่ใช่ท่านหัวหน้าพรรคหัวหน้าพรรคจะไม่ไม่น้อยใจเหรอฮะ
ไม่ในอดีตที่ผ่านมานี่ก็ไม่ใช่หัวหน้าพรรคอยู่แล้ว
อ๋อ
ที่ผ่านมาก็ไม่ใช่นะ
ครับสมัยคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อก็จะเป็นคนที่พรรคมองว่ามีความเหมาะสม
ครั้งสุดท้ายนี่คุณ ท่านวิโรจน์เปาอินเป็นหัวหน้าพรรคแต่แคนดิเดตก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ อืมอืมอืม
ไม่ได้เกี่ยวกับพรรคเลย
ครับ
นะครับ
ครับอืม
เพราะนั้นเนี่ยถ้าพรรคเพื่อไทยเปิดตัวแคนดิเดตนายกขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
โพลไม่ใช่เป็นอย่างนี้แน่นอน
อืมแต่ฮือฮาไหมถ้าเกิดว่าเปิดตัว
คือฮาคือถูกใจด้วย
ฮือฮาแน่นอน ครับ
คนนี่จะร้องว่าใช่เลย
อ๋อเหรอฮะโอ้ตบตบเข่าฉาดเลยบอกว่านี่ใช่เลย
ครับ ใช่เลยครับนี่แหละคนที่
อ๋อ ครับ
คนทั้งประเทศคอยความหวังอยู่
อืมแล้วมั่นใจไหมครับเจอบัตรเลือกตั้งสองใบซึ่งคนวงนอกบอกว่าอันเนี้ยเข้าทางเพื่อไทยเลยมันจะเพิ่มแรงกดดันให้เราไหมสำหรับบัตรเลือกตั้งสองใบ
มั่นใจครับ จริงๆแล้วเราทำ หน้าที่ในฐานะพรรคการเมืองโดยตลอด
ครับ
ทีนี้กดดันหรือไม่เนี่ยขอให้พรบประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
แล้วเสร็จเสียก่อน
ครับ
ตอนนี้ยังพูดยากว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบ
อืมอืมอืม
เพราะ วิธีคิดคะแนนเนี่ยมันอยู่ในกฎหมายลูกซึ่งจำเป็นต้องร่างให้จบสิ้นก่อน
ครับ ครับอืมรอกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสและพรรคการเมือง
ครับ
ให้ออกมาแล้วเสร็จก่อนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังเป็นคู่แข่งไหมฮะในสายตาของเพื่อไทย
ผมคิดว่าหลังจากการเลือกตั้งทั่วไปคราวหน้าไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เพราะ
ไม่ใช่แล้วเพราะว่า
เพราะพลเอกประยุทธ์จะไม่ใช่แคนดิเดตนายกหรือหรือเพราะว่าคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์ไม่ไม่น่ากลัว
ผมคิดว่า เวลาที่ผ่านมาเนี่ย ถ้านับวันนี้เกือบแปดปีแล้วนะ
ครับ
ผมก็ ผมคิดว่าคนไทยให้โอกาสท่านพอแล้วนะครับ
อืมพอแล้ว
พอแล้วครับ
แต่ท่านบอกว่าจะขออีกห้าปีอะ
อืม ก็ท่านก็มีสิทธิ์คิดนะครับ
ครับ
แต่ในทางการเมืองนี่ผมคิดว่าคนอยากเห็นสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น
อืมอยากเป็นสิ่งครับ
ในการแก้ไขปัญหาเพราะวันนี้เนี่ย ต้องเข้าใจว่าสถานการณ์วิกฤตที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องโควิดก็ดีเรื่องเศรษฐกิจก็ดี
ครับ อืม
ถามว่า รัฐบาลที่ผ่านมานี่สามารถแก้ไขปัญหาได้โดนใจคนร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่
อืมอืมอืม
ก็ยังไม่ใช่
ครับครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับสุดท้ายท่านเลขา
นะครับ ครับ
บัตรเลือกตั้งสองใบเท่าที่ดูจากท่าทีของพลังประชารัฐผ่านคุณไพบูลย์นิติตะวันที่ออกมาพูดเนี่ยก็บอกจะใช้ ตาม กติกาเมื่อในการเลือกตั้งปีห้าสี่ที่ผ่านมาก็คือคิดแบบคำนวณถ้าพูดกัน ชัดเจนก็คือแบบปัญญาใจยางคิดจากร้อยร้อยคนเนี่ยนะฮะ
ครับ
อันนี้เพื่อไทยจะได้ประโยชน์หรือพลังประชารัฐจะได้ประโยชน์ เพราะดูจากพลังประชารัฐก็คล้ายๆกับมั่นใจว่าเขาจะได้ประโยชน์เหมือนกัน
คือถามว่าใครได้ประโยชน์นี่
ครับ
ผมคิดว่า ถ้าพรรคใดเนี่ยได้คะแนนในบัตรที่สองบัตรปาร์ตี้ลิสต์เยอะเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็มีโอกาสได้คะแนนสสปาร์ตี้ลิสต์
ครับ
ที่มองว่าใครได้ประโยชน์มากจะเป็นพรรคใหญ่หรือพรรคเล็กนี่จะตอบได้เกิดพรรคเล็ก
อืม
แต่ไปได้คะแนนในบัตรปาร์ตี้ลิสต์เยอะก็เป็นไปได้
ครับ อืมมีโอกาสเหมือนกันเหรอ
นะครับก็มีโอกาสเหมือนกันแต่เขาอาจจะไม่ได้เขตแต่ไปได้คะแนนในปาร์ตี้ลิสต์เยอะก็ได้สัดส่วนในปาร์ตี้ลิสต์เยอะ
อ๋ออ๋อ ครับอืมอืม อืมอืมครับ การเลือกตั้งครั้งนี้จะสนุกเข้มข้นแค่ไหนในมุมของเลขาธิการพรรค
ผมคิดว่าเป็นการต่อสู้กันระหว่างสองฝ่ายเหมือนเดิมนะครับ
อืมอืมอืม
ฝ่ายหนึ่งถืออำนาจอำนาจนิยมเก่าก็คือตีว่าฝ่ายพลเอกประยุทธ์แล้วกัน
ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายเพื่อไทยผมใช้คำนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่ง
อืมอืมอืมครับ
นะครับที่ต้องต่อสู้กันแล้วก็ช่วงชิง ที่สำคัญคือรัฐธรรมนูญเนี่ย ซึ่งขณะนี้ก็ยังเอื้อประโยชน์ ให้กับ ทางอำนาจเก่าอยู่
ครับ
นะครับซึ่งรัฐธรรมนูญนี่จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงผมเรียนอย่างนี้
อืมครับ
แม้ว่าจะเปลี่ยนเรื่องบัตรเลือกตั้งไปแล้ว
ครับ
ช่วงหนึ่ง
อืมครับแล้วระหว่างสองสองฝ่ายเนี่ยเพื่อไทยกับฝ่ายของพลเอกประยุทธ์ใครจะชนะ
นะครับ คือ ต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจ
ครับอืม
เพื่อไทยก็มั่นใจว่าเพื่อไทยชนะที่ผ่านมานี่เพื่อไทยชนะนะครับ
ครับ อืมอืมครับ
เพราะว่าที่จำนวนสสของพรรคพลังประชารัฐที่เป็นมาอยู่ทุกวันนี้ส่วนหนึ่งเป็นเกิดจากการย้ายพรรค
ครับอืม
ถ้าการเลือกตั้งครั้งแรกเนี่ย
ครับ
เพื่อไทยมาที่หนึ่งแล้วเรามั่นใจว่าในการเลือกตั้งคราวต่อไปเนี่ยเพื่อไทยก็ยังรักษา
อืมอืม
ความเป็นที่หนึ่งที่มีจำนวนสสมากที่สุดอยู่
ครับ ครับเนี่ยฮะคือ เป็นการโฟกัสไปถึงการเลือกตั้งที่จะมีเกิดขึ้นครับยังกลายเป็นสองขั้วใหญ่ในการที่จะสู้กันในสนามเลือกตั้งแล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจ ถาม เลขาธิการพรรคครับคุณประเสริฐจันทรรวงทองก็บอกว่าเพื่อไทยก็มั่นใจครับนี่คือศึกใหญ่นะครับที่จะต้องถูกจับตาเป็นพิเศษสำหรับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นตอนนี้นับถอยหลังสู่การเลือกตั้งนะครับขอบคุณท่านประเสริฐนะครับขอบคุณนะครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยต้องเหน็ดเหนื่อยใช้เกินตัวไป มาขยันทำกินปลดหนี้สินด้วยใจกลับมาใช้ของไทยช่วยกันเอง
ตื่นจาก fake news ปลุกปั่น หลอกลวงกันหลงแชร์ต่อไป ช่วยให้เช็คก่อนแชร์ในกระแสใดๆ ผิดไปแล้วย่ำแย่เสียใจ
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากลุ่มหลงงมงาย มีมากมายหวังให้ศรัทธา มาเพื่อล่อลวงกันเพื่อจะหวังเงินตราเชื่อไปแล้วพลาดท่าเสียใจ
ตื่นจากหลงพลังพลาดผิด ยาเสพติดเส้นทางให้วอดวายการพนันมอมเมาจะปวดร้าวปางตายถ้าตกไปเป็นทาสของมัน
วันนี้พวกเราจงตื่นฟิจากการเห็นแก่ตัวเห็นแค่เพียงครอบครัวและเพื่อนพ้องให้กลับมาเพื่อกันให้กลับมาปรองดองวันนี้เราต้องวันนี้เราต้องกลับมาร่วมใจกันกลับมาทำประเทศเราให้มันสดใสกลับมาทำให้ประเทศไทยสดชื่นไปทั้งพ้องถ้าหากว่าในวันนี้เรายังไม่คิดจะปรองดองในวันหน้าเราคงต้องแตกสลาย
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลงเราก็คงมาลายเราต้องเร่งขนขวายตื่นเถิดชาวไทย